คุณผู้ชมคะในช่วงที่สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 มันมากันแบบเป็นรายปีเนี่ยนะคะสภาพอากาศในหลายพื้นที่เนี่ยก็ทำให้ผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นนะคะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจก็จำเป็นจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเครื่องผลิตออกซิเจนแต่ปรากฏว่าเครื่องรุ่นเก่าๆเนี่ยนะคุณผู้ชมไหนจะหนักนะจะต้องแบบขนมาเติมกันเป็นระยะไหนจะเป็นเครื่องใหญ่ที่ต้องใช้กับโรงพยาบาลเท่านั้นผู้ป่วยบางคนต้องไปรักษาที่บ้านไม่มีเครื่องผลิตออกซิเจนปรากฏว่าหลังจากที่มูลนิธิเวิร์คพอยท์เพื่อการกุศลจัดโครงการคนไทยช่วยคนไทยส่งมอบเครื่องผลิตออกซิเจนอัตโนมัติขนาด 10 ลิตรจำนวน 110 เครื่องสู่โรงพยาบาลทั่วประเทศเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีปัญหาภาวะทางเดินหายใจก็ยังคงเดินหน้าไปมอบให้ช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะก็หลายคนก็ยิ้มออกเนื่องจากว่ามีโอกาสรอดชีวิตมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะทีมมูลนิธิเวิร์คพอยท์เพื่อการกุศลล่าสุดก็นำเครื่องผลิตออกซิเจน 3 เครื่องไปมอบให้กับโรงพยาบาลบางระจันตำบลเชิงกลัดอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีมีนายแพทย์ธีรศักดิ์เด่นดวงผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางระจันและคณะเจ้าหน้าที่พยาบาลรับมอบสำหรับเครื่องผลิตออกซิเจนนี้ก็สามารถเคลื่อนย้ายนำออกซิเจนไปให้กับผู้ป่วยที่ติดเตียงอยู่บ้านซึ่งแตกต่างจากเครื่องแบบเดิมนะคะที่ต้องติดกับโรงพยาบาลหรือต้องใช้กับตัวถังออกซิเจนที่มีน้ำหนักมากและค่อนข้างอันตรายเครื่องนี้นี่คือแค่เสียบปลั๊กใช้ได้เลยนะคะโดยทางนายแพทย์ธีรศักดิ์ได้เป็นตัวแทนบุคลากรโรงพยาบาลบางระจันและชาวอำเภอบางระจันกล่าวขอบพระคุณทางทีมมูลนิธิเวิร์คพอยท์เพื่อการกุศลและนายแพทย์สมยศศรีจรนัยอดีตผู้อำนวยการเขตสุขภาพที่ 4 ที่เป็นสะพานบุญให้กับผู้ป่วยทำให้ได้รับมอบเครื่องออกซิเจนในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อำเภอบางระจันเนี่ยเป็น1ใน6อำเภอของจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งเป็นจังหวัดเล็กๆครับ ประชากรมีประมาณ 30,000 คน ประมาณ 26% นะครับเป็นผู้สูงอายุ นอกจากนั้นก็จะมีผู้ป่วยที่ มีภาวะเจ็บป่วยเรื้อรังที่ติดบ้านติดเตียง หรือว่าจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่ง ในครั้งนี้นะครับเราได้รับอนุเคราะห์นะครับการบริจาคเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับจาก มูลนิธิ Workpoint จำนวน3เครื่องซึ่งก็จะนำเครื่องมือนี้นะครับไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอบางระจัน นะครับ ใน โอกาสนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับทาง มูลนิธิ Workpoint นะครับรวมถึงสะพานบุญนะครับคืออาจารย์สมยศศรีจรนัยนะครับท่านนายแพทย์ ท่านเป็นนายแพทย์นะครับแล้วก็เป็นอดีตสาธารณสุขนิเทศนะครับของเขตสุขภาพที่4นะครับซึ่งท่านได้ติดต่อประสานมาทำให้ชาวบางระจันนะครับก็ได้รับเครื่องมือครุภัณฑ์ทางการแพทย์ในส่วนนี้ครับขอขอบพระคุณครับ
อย่างที่บอกนะคะปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยทำให้มีผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจเพิ่มมากขึ้นแล้วก็คาดการณ์ปีหน้านะคะ 2567 เนี่ยแนวโน้มฝุ่นละอองก็จะรุนแรงกว่าปีที่ผ่านๆมาเครื่องผลิตออกซิเจนก็จะจำเป็นมากสำหรับผู้ป่วยและผู้สูงอายุที่ต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านแต่ด้วยความที่ราคาสูงนะคะคนที่รายได้น้อยก็ไม่สามารถหาซื้อมาใช้ได้แม้ตามโรงพยาบาลต่างๆจะมีให้ยืมไปใช้แต่มันก็ไม่เพียงพอทางมูลนิธิเวิร์คพอยท์เพื่อการกุศลนี่เล็งเห็นถึงความสำคัญและปัญหาตรงนี้นะคะก็เลยจัดทำโครงการคนไทยช่วยคนไทยส่งมอบเครื่องผลิตออกซิเจนสู่โรงพยาบาลทั่วประเทศเพื่อผู้ป่วยที่มีปัญหาภาวะทางเดินหายใจเพื่อให้ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงเครื่องออกซิเจนได้มีโอกาสใช้เครื่องช่วยให้มีระบบการหายใจที่ดีขึ้นและการมอบเครื่องผลิตออกซิเจนอัตโนมัติในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณบริษัทเซนต์เมดจำกัดด้วยนะคะที่ร่วมบุญกับโครงการคนไทยช่วยคนไทยด้วยกันค่ะ
ครับ